งานนี้หมดสภาพอำนาจโลก อเมริกาหัวหดไม่กล้าชนจีน ผวาหากเกิดสงครามเศรษฐกิจพินาศหนักและน้ำมันหมดประเทศ จากกรณีที่ดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่นางแนนซี่ เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐไปทัวร์เอเชียและมีการพูดถึงอิทธิพลของอเมริกาที่กำลังจะหมดลงโดยบอกว่าอเมริกาพ่ายแพ้รอบด้านรายงานข่าวแจ้งว่าสัญญาณเครื่องบินนางหลุดหายไปจากไฟเรดาร์ 24 เพราะเครื่องยนต์ขัดข้องจากนั้นบินไปลงที่ฮาวายสักการะอนุสาวรีย์เพิร์ลฮาร์เบอร์แล้วออกแถลงการว่าจะเดินทางไปสิงคโปร์เกาหลีใต้มาเลเซียและญี่ปุ่นไม่มีกำหนดการเยือนไต้หวันตามที่คุยโม ผมเดาว่ากองทัพอเมริกาบีบให้นางไปที่อื่นหลังจากหน่วยข่าวกรองพบว่าจีนเตรียมการเอาจริงแน่แล้ว ภาพรวมตอนนี้ 1. ถ้าเธอไม่ได้เดินทางไปไต้หวันอเมริกาจะถูกมองว่าขี้ขลาดไม่กล้าปะทะกับจีน 2. ถ้าแม้เธอเดินทางไปไต้หวันเครื่องบินถูกยิงร่วงอเมริกาก็คงไม่กล้าก่อสงครามใหญ่กับจีนเพราะจะเท่ากับฆ่าตัวตายเพราะเศรษฐกิจมักกันกำลังแย่สงครามกับจีนจะบีบให้อเมริกาทำ QE ปั๊มดอลลาร์ที่ไม่มีทองคำหนุนออกมาเพิ่มซึ่งจะทำให้เงินเฟ้อมากยิ่งขึ้นขณะนี้อเมริกาหลีกเลี่ยงโดยการขนน้ำมันสำรองมาขายหาเงินเข้าประเทศเพื่อหลีกเลี่ยง QE ถ้าเกิดสงครามไม่เพียงเงินที่ปั๊มออกมาจะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อมากยิ่งขึ้นอเมริกาจะไม่มีน้ำมันพอต่อการใช้สอยในขณะที่จีนยังมีมิตรสหายอย่างอิหร่านรัสเซียที่พร้อมจะปั๊มน้ำมันให้ตลอดเวลาอเมริกาจะต้องแพ้จีนยับเยินตามมาแน่นอนสุดท้ายอเมริกาจะถูกมองว่าขี้ขลาดทั้งขึ้นทั้งล่องแลนอกจากนี้ดร.ประถมพงษ์ยังได้โพสต์ข้อความด้วยว่าอเมริกาหมดเวลาแสดงอำนาจบาตรใหญ่แล้วตามคาดครับกระทรวงกลาโหมมักกันเองที่ออกมาเบรกนางแนนซี่ เพโลซีให้ยุติแผนการเดินทางไปไต้หวันด้วยเหตุผลสั้นๆว่า We cannot handle this เราดูแลเรื่องนี้ให้ไม่ได้หมายความว่าถ้าจีนเอาจริงขึ้นมายิงทิ้งเครื่องบินโดยสารนางแนนซี่ซึ่งแค่ต้องการมาไต้หวันเพราะหิวแสงล้วนๆกระทรวงกลาโหมก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะจีนได้เตรียมการซ้อมยิงกระสุนจริงที่จังหวัดฟูเจียนซึ่งอยู่ตรงข้ามกับไต้หวันแล้วขณะเดียวกันก็มีการส่งเครื่องบินรบลาดตระเวนรอบๆเกาะไต้หวันแถมนักบินได้รับคำสั่งให้ยิงทิ้งได้ทันทีถ้าไม่บินออกนอกเส้นทางนี่คือความพ่ายแพ้ของชาตินักล่าอาณานิคมในยุคนี้สมัยก่อนพวกนี้เจริญกว่าจึงรุกรานได้ง่ายแต่ตอนนี้ไม่ง่ายเหมือนก่อนแล้วชาติตะวันออกอย่างรัสเซียเกาหลีเหนือจีนและอิหร่านไม่รุกรานใคร แต่ถ้าทนไม่ได้จริงๆอเมริกาก็จะเละเป็นโจ๊กได้เหมือนกันอเมริกาพ่ายแพ้มาหลายสมรภูมิแล้วในขณะนี้สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะรับรองว่าสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะสามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับหลายสไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียวบนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด2สีด้วยกันก็คือสีน้ำเงินนาวีแล้วก็มีสีเบจนะคะอย่างที่ใส่อยู่นี้โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ไซส์ค่ะมีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะปกตินะคะจะขายอยู่ที่439 บาทแต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะเหลือเพียง399 บาทแถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมกันนะคะมาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติแอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopsy.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ